สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ เป็น episode ที่ 7 ของ Bonvoy Journey ของเราแล้วนะคะ เราเปลี่ยนโรงแรมแล้วนะคะ เราจะไปที่ Royal Orchid Sheraton ค่ะ แต่คลิปนี้พิเศษกว่านั้นก็คือเราจะเริ่มกันที่ร้านอาหารอิตาเลียนนะคะ ชื่อ Giorgio's ค่ะ ไปชมกันเลยค่ะว่ามีอะไรเด็ดๆมาฝากกันบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Trips in My Memory นะคะ ช่องนี้เราจะพูดถึงเรื่องราวของการท่องเที่ยวช้อปปิ้งไลฟ์สไตล์แล้วก็sharing เรื่องราวต่างๆ จากประสบการณ์ของน็อตนะคะ ก็จะพาทุกท่านเดินทางไปในที่ต่างๆนะคะ ก่อนอื่นใครยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดให้กันด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้น็อตอยู่ที่ห้องอาหารชื่อว่า Giorgio's นะคะ อยู่ที่ Sheraton เนาะ Royal Orchid Sheraton ที่กรุงเทพนะคะ สงกรานต์นี้เราจะอยู่ที่นี่กันนะคะ เป็นเวลา 6 คืนค่ะ เปลี่ยนที่ทำงานนะคะ ต้องบอกว่า ห้องข้างบนสวยมากๆ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูกันนะคะ แต่วันนี้เราขอรีวิวห้องอาหารเขาก่อนนะคะ
ก่อนที่เราจะเช็คอินที่นี่นะคะ เรามี night สะสมอยู่ที่ 39 คืนแล้วนะคะ เราเช็คอินที่นี่อีก 6 คืน Double Night Double Point จะทำให้เราได้ 51 คืนค่ะ และเราก็จะได้เป็น Platinum Elite กันแล้วค่ะ อาหารมาแล้วนะคะ ก็คือจะมีซุปครีมเห็ดนะคะ มาพร้อมกับขนมปังแล้วก็มะกอกแล้วก็ครีมนะคะ แล้วก็จะมี เขาเรียกว่า onion ring นะคะ ก็คือเป็นหัวหอมชุบแป้งทอดนั่นเองค่ะ มาถึงจานหลักของเรานะคะ ก็คือพิซซ่าค่ะ ต้องบอกว่าที่นี่นะคะ ก็เป็นอิตาเลียนพิซซ่าแท้ๆนะคะ หน้าก็จะเป็นซาลามี่นะคะ วันนี้คุณจูสั่งแบบนั้นนะคะ แป้งไม่ได้บางกรอบมากนะคะ แต่ว่าแป้งก็เป็นแป้งบางนะคะ และปิดสุดท้ายเราปิดกันที่ทีรามิสุค่ะ ทีรามิสุที่นี่อร่อยจริงๆนะคะ ถ้ามาอย่าลืมนะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ Trip in My Memory ด้วยนะคะ